เดี๋ยวเขาอยู่เบิดหนึ่ง
บ่
งู
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่บ้านไปก่อนแล้ว
เขาจะบอกว่ามี FC
คิดว่าเพิ่นแนมเห็นอยู่ข้างหลัง
มี FC ซื้องูใหม่อุ๋งอิ๋ง
อย่ามาเด้อ
โอ้ยอย่ามาเด้อบ่อยู่น้ำ
อ้าวให้มาอยู่นำ
ไปหน่อย
ฮะ
อย่ามาเด้อผมอยู่น้ำเด้
ข้อยก็เลยบอกเพิ่นว่า
ข่อยก็ลาออกคือกัน
บ่ข้อยก็เลยบอกเพิ่นว่าอันของมีชีวิตอย่าเอามาคันสิเอามาคันอยากให้เลี้ยงอันซื้อไดโนเสาร์แม่ข่อยพันกินพืชตัวหนึ่งข่อยสิเลี้ยงอยู่ข่อยว่า
อันเจียไม่ให้หนาไปที่สิ
เออมันสิซื้อแบบนั้นมาให้ คนที่ซื้อเกิบให้นี่ล่ะคู่ละ 5,000
โอ้ โอ้
นี่กบนา สองโตนี่
ผม
เห็นแตะ
กบนา
หน้าหนาแหลมสามโต๊ะกับตัว
ลองไปอันนั้นเห็นแตะลองไปอันนั้นบ่วิดาเวที
นี่ แต่อันนี้นี่ โพดโพ มองนี่จนได้ซ่อนไอ้ ซ่อนเบาะสองชั้นเลยครับนี่ซ่อนเบาะสองชั้นก็ซั่นเอาน้ำหนักเพิ่นบ่อยู่ ซ่อนเบาะสองชั้นเพื่อที่สิให้รับน้ำหนักเพิ่นได้นะครับเพิ่นขึ้นไปขนาด สองชั้นนี่น้ำยังซึมเลยเนาะ
ถ้าแม่นงูมาพอกันใช่สิแลนบ่นี่
นี่แต่ตัวนี้ขึ้นไปอีกนี่
อยู่น้ำโหลด
บันเทิงครับ
ข่อยก็บ่อยู่
3 โต2โล
คอยเพชรจริงขอยานที่สุดงู
สาวงูมาให้อันลุงยิงเลี้ยงข่อยก็ล่าหนีไปเลย
แต่ตัวนั้นเป็นกบนาครับ อีกกบนาตัวหนึ่งหวายไปแล้ว
คันที่งูแหละ
ไปโผล่ใส่ละบาทนี่
ไปหนีเลยล่ะ
ยกเกมกันไปเลยเลย
เด็กขนมล่าลูก
จบเกม
คนไต่เอามาให้
นี่ครับ
แล้วก็ผัด
มือนั่นโอ้มือนั่นที่เราเอาทุเรียนจำปาดามาน่ะ
เออเขากินบ่เป็น
นี
จำปาดามันต้องทอด
่ขึ้นมา 4ตัว ขนาดสองสั้นเลยพี่น้องเบิ่ง
มันต้องซุปแป้งทอด
เบิ่ง
ขนาดงูตาย
สองสั้นก็ยังเอาบ่อยู่ครับ
จำปา แซ่บ
น้ำหนัก4โตสิขนาดใดพี่น้องคิดว่า
กินคือกันก็บางหมี่
เออมันคืออยู่
เบิ่งติล่ะ ผมห้องบ่สองสั้นเลยนี่
ทอดปูในมันสินิ่มไปเลยนะ
ก็ยังจมครับ
ทอดทั้งในทั้งหยางมันน่ะ
นี่แต่แม่นจับมาสั่งนี่ผมว่าเกิน 2
พอเห็นคนตาย
ว่าบะหมี่แล้ว
โลครับ
เพิ่นทอดให้กิน
พอเห็น
กับบะหมี่นั่นล่ะมันเป็นบะหมี่จำปาดา
สุดยอดแฮง นั่นตัวบักน้อยกว่าหมู่นะถ้าแม่นถืกเบ็ดนี่โอ้ยดีใจคักเพราะมันตัวใหญ่ครับ
แต่มันสู่บะหมี่อันนี้บ่ได้
แต่ถ้าบักนี่ถืกเบ็ดนี่คือสิแล่นครับ
มันเป็นสีทอดนะ
ย้าน
เป็นบะหมี่ทอด นั่นล่ะ ใส่ถุงหิว
ป้าให้แล้วครับป้าให้ป้าก่อนสิให้กบ สวยงาม ตามท้องเรื่อง เลี้ยงไว้ดูเล่นครับ ตัวใดมันอยากสิออกไปเที่ยวก็ให้มันไป เที่ยวอิ่มแล้วมันก็กลับมาคือเก่า
พออาชิตาไต่ป้ามันนั่นเห็นเป็นตาหัวรอว่าซั่น
เขาเรียกว่าเลี้ยงไว้ดูเล่น เลี้ยง
เขียด
ไว้เห็นปะนี่
เขียดหน่อยมาซำนี้เขียดจะละนะ
งามงามพี่น้อง ปลาในงาม
ยางไปจนหอดสีหอดแยกบ้านสุรินทร์
นี่ สีทองครับปลาในสีทอง <coughs>
บ้านเจ้าบ่คือบ้านข่อย
สวยงามตามท้องเรื่อง
บ้านข่อยปานนี้ได้เครื่องคู่ดอก
เบิ่งครับ อ้าวหมอน้อยๆไปไสล่ะพี่หมอน้อยๆ หมอน้อยๆถูกเบียดตก
ได้หลายแล้วตัว
เพราะว่า สามเสือ
ขั้นหนึ่งก็ได้หลาย
สามเสือนี่สามก้อนเสาพี่น้อง
เสียใจ
ใหญ่คัก
อันนี้ยกโซฟาแสนหนึ่ง
อลังการ
ยกโซฟาแสนหนึ่งเอาก็สิใส่กับ
นี่ครับตัวหนึ่ง
อันนี้
ตัวนี้
เอาใส่ให้มันเบิดเลย
พ่อแม่พี่น้อง FC อาจสิคุ้นๆว่า
พ่อ เอามาให้บ่
เป็นกบตัวใดนะครับ
น้อย
นี่
ตอนนั้น
เบิ่งดีๆครับ
อันไหนอันที่แล้ว
เพิ่นบ่น้อยเด้พี่น้อง
พ่อจะเอามา
โน่นอยู่ในตู้ข้างหลังยังไม่ได้ใส่ถุงเก็บ
เพิ่นใหญ่เด้นี่ ใหญ่ในขนาดของเพิ่นนะ
ยังบ่ทันได้ใส่ถุงเก็บ
ดร.สมพงษ์ครับ
บ่
นี่ เพิ่นใหญ่ในขนาดของเพิ่นแต่ถ้าเพิ่นไปเทียบกับกบ
เพราะว่ามวลนั้นน่ะเอาเก็บใส่ถุงหมดแล้ว
ไอ้ พระสนมของเพิ่นแล้วมันคนละรุ่นครับ พระสนมของเพิ่นมันใหญ่แฮงนะพี่น้องนี่ล่ะดร.สมพงษ์ครับ หลายคนถามหาว่าไหนอยู่นี่ครับ
เหนียว
นี่ครับดร.สมพงษ์
เหนียวจำไม่ได้
นี่มันอะไร
จำมาแล้วพี่
เขาจะแดด มันจะถูกแดด ขยันมันถูกแดด
แดดดีครับเช้านี้แดดดี
ไปทาง
ตอนนี้ป้าเพิ่นกินอาหารของเพิ่นหมดแล้วเพิ่นก็สิมาวนอาหารนำกบครับนี่เห็นบ่
บอสมองนี้มันเศร้า เศร้าหน่อยแบบนี้ค่ะ
เพิ่น มาเฟียมาเฟีย เรียกว่ามาเฟียนะแบบนี้มาเฟียกบ แพนี่หมดแล้วมันก็สิย้ายมาแพนี่บาดนี้ เบิ่ง
วันนี้เขาเติมใส่เขียแบบไม่เพราะว่า
เบิ่งเพิ่นมาตุ่มมาหุ้ม มาตุ่มมาลุ่ม
หรือว่าเราจะเอา แบงค์20เนี่ยเขาเห็ด อันนี้
จมครับสองสั้นก็ยังจม
เขาเห็ดเป็นสองเพราะว่าอุ่นหลายคนเนาะ ไม่ตัวนึง
เออไปแล้วพุ่นไปแล้ว
ยังว่าโฮมหากับสิมา
หมดแล้วพุ่นหมดแล้ว
แม่ก็สิมีผ้าป่าผมเลิกขั้นอัน
เบิดบ่
ไอ้รถทัวร์คันหนึ่ง
บอก
ผ้าป่าเมืองที่12
วันที่12
กลา
มกราแต่นี่บุญกฐินนี่บ้านโฮมฮักจะมา
พ่อหักแม่หักแม่น
แต่ว่าผาปานั่นจะมาหลาย
โอ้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 จมน้ำจมน้ำเรียบร้อยตกเบาะซ้ำ
เป็นแบบนี้ก็ จะมาเป็นตัวแทนกันกับคือพวกแม่ฮักพวกหยังแม่นบอก
ใหญ่ ยิ่งใหญ่อลังการ พญากบโอ้ยสิกินปลาซั่นเด้บาดนี้โอ้สวบ
พอฮักแม่ฮักมาแทนเป็นตัวแทน
<laughs> สวบสวบหัวปลาแล้วบาดนี้
ให้พวก พ่อฮักแม่ฮักเป็นกลุ่มกันเนาะ
คักขนาด ไปแล้วพุ่นเออเปลี่ยนบ่อแล้วหมอนี่วะ
แล้วถ้ามี
หมอนี่ว่าไอ้บ่อนี่หมดไปบ่อพุ่นแล้วซั่นพอแต่ขึ้นไปแนวบ่อชั้นเดียวครับพี่น้องชั้นเดียวมันก็จมเลยเห็นบ่
ข้าว ถึงมีอยู่ แต่เขาต้องใส่พวก
ขนาดขึ้นตัวเดียวเนี่ยนะ
แม่ฮักเขาจะไม่แก่ ถ้ามี
พอแต่จมปึ๊บหัวอาหารก็ไหลลงไหลลงปลาก็ขึ้นมากินแล้วครับพุ่นปลาใน
แล้ว ส่วนแทน
เปิ ดปลากินเป็นตาแสบเป็นตานัวแท้เนาะล่ะ
ไหน
เบิ่ง กัดดากกบซะเนาะเอ้าหมอนี่ก็โอ้ย ขนาดตัวเดียวก็ยังจมเหรอ ไปสองตัวมันสิยังหยังล่ะ
ภาษาปาน เป็นทุกปีก็ จากกัน
เบิ่งครับ เบิ่งปื้อ
เป็นน้ำใจ
เจ้า ขึ้นสองตัวเรียบร้อยเลย
แล้วก็ใช้ระหว่าง
โอ้ขนาดเบา
เสาร์อาทิตย์บางที่
ลอยก็ยังเอาบ่อยู่ครับ
บางที่
รับน้ำหนักบ่ไหว ถ้าแม่นเป็นเรือก็คือเรือล่มครับ
จะไป
นี่
จะได้ไปบ้านเรา
มวนป้าครับแบบนี้ป้าว่าเฮ้อๆๆเสร็จข้าละ เบิ่งครับเสร็จป้าเรียบร้อย ป้าเอาไปกินหมด
คนนั้นไม่ว่าอีก
เบิ่ง เบิ่งครับม่วนป้าเลยป้าแสบแห้งป้าวะ
อัน บางวัน แยกออกต้นบางร้อยกับต้นบางร้อย
แบงค์500ต้นหนึ่ง
สำหรับมื้อนี้ก็เป็น ครบ
แบงค์500แบงค์พันต้นหนึ่ง
37 ปีเต็มครับพี่น้อง37ปีเต็มของบ่าวโทนเนาะพี่น้องเนาะก็
ร้อยต้นหนึ่งแล้วก็แบงค์เก้า
บ่มีหยังหลายครับเดี๋ยวสิมี
หน่อยแบงค์ซาว
ไอ้ของขวัญวันเกิดให้เด็ดแม่อยู่ครับพี่น้อง
แบงค์ซาวต้น
บ่แม่นว่าของขวัญวันเกิดเจ้าของในของขวัญวันเกิดให้เด็ดแม่ครับแต่ว่าสิเป็นหยังก็รอติดตามกันครับ
มันก็ได้หลายอยู่ไหนนี่เห็นว่าจะ
ยังบ่ทันฮอดเวลาเนาะพี่น้องเนาะ
ได้
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรถตู้ครับฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ